สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านมาที่สนามกีฬา 50 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ KDC ฟุตบอลลีกนำท่านมาพบกับการแข่งขันฟุตบอลมังกรฟ้าลีก โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนของยโสธร FC ครับวันนี้ก็จะคิกออฟกันในเวลา 15:30 น.ครับมาดูรายชื่อผู้เล่นเจ้าบ้านครับ มาในระบบ 3-5-2 ครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างครับยโสธร FC มาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นเจษฎาบุญเรือง เอาละครับเกม เริ่มขึ้นแล้วนะครับ บอลไปอยู่ที่อมรพันธ์ คืนมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านอานนท์วางข้ามหลังลายมาแล้วเอาแต่ว่าโฉบมาได้แล้วหักข้อเข้าไปจังหวะนี้กุตินครับโอ้โห ยังลงมาช่วยไว้ได้ครับก่อนที่บอลจะเข้าไป ถึงทางด้านยอบอาลีครับ นี่ครับโฉบมาแล้วหักด้วยซ้ายครับ ต้องสไลด์บอลทิ้งไปก่อนนะครับ เตะมุมมาจังหวะนี้ ยังวรินทร์เคียวมาได้ครับเข้าซ้ายลูกนี้โอ้โห กดไม่ลงครับการเล่นงานเสาสองครับทางด้านของอานนท์ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับบอลมาแถวสองพักหนึ่งแล้วแต่งซ้ายโอ้โห บอลเหินข้ามคานออกไปครับ บอลตรงกลางของสศิพงษ์วางบอลมาเอ้าสกัดไม่ดีครับอานนท์ครับบอลมาเข้าทางของ นัชนนท์แต่งเข้าซ้ายลูกนี้กฤษณะขานวงกฤษณะง้างแล้วสับด้วยขวาลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูครับเจษฎาบุญเรืองครับ ล้มตัวตะคุบไว้ได้ครับ ออกบอลเร็วไม่ได้ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะกฤษณะแต่งเข้าขวามีช่องแล้วลองส่องลูกนี้ อ้าว มีพิพลหลุดมาแล้วซ้ายบัญชาเติมมาแล้วจังหวะนี้บัญชาผมโคตรล็อกออกเปิดมาบอลโอ้โหยังช่วยกันเสียแถวสองชุนากรซ้ายลูกนี้โอ้โห ว่า มันไม่ถนัดเลยครับชุนากรครับเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายลูกนี้ครับ กดไม่ตรงกรอบนะครับ ยิงแบบประคองประคองครับ เจ้าเอิร์ธครับกับตันเอิร์ธชุนากร เปิดด้วยเท้าขวาครับบอลโค้งเข้าหาประตูเสาแรกเล่นงานเช็ดมาลูกนี้โอ้โหเสาสองไม่มีใครครับสศิพงษ์พรหมดวงดีครับ โฉบตัดถึงบอลก่อนแต่ว่าจังหวะนี้โดน เหลี่ยมบางไปหน่อยครับ นี่ฮะเสาสองไม่มีใครครับสอดมาตรงนั้น อ้าวนะฮะเล่นยากเกินไปแล้วครับดีออฟปาดีตัดได้แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางพัฒนพงษ์ได้ยิงลูกนี้โอ้โห ซ้ายเบาเกินไปหน่อยครับ นัชนนท์ให้ชุนากรนัชนนท์อีกครั้งหนึ่งได้เปิดเข้าไปข้างหน้าได้โชว์มงก่อนครับโอ้ยจังหวะนี้ นิพิษพลครับ โฉบเข้ามาถึงบอลก่อนแล้วครับแต่ว่ามงเหลี่ยมนี้กดไม่ลงครับดูอีกครั้งหนึ่งครับลูกเปิดของนัชนนท์ครับนิพิษพลโฉบมาถึงบอลก่อนแล้วครับแต่ว่า กดเคาะกันสั้นๆแล้วครับตรงมุมธงกับพงศักดิ์ แล้วก็เสียฟาวอีกแล้วครับ เสียฟาวระยะนี้บ่อยๆไม่ดีเท่าไหร่นะครับเจ้าบ้านครับ บัญชาครับโอ้โห เท้าซ้ายของพัฒนพงศ์ครับ เปิดมาเสาสองลูกนี้โอ้โห ผวาปัดไว้ได้ครับนราธรครับ เกือบโดนเล่นงานแล้วครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับซ้ายครับโค้งๆลูกนี้ นราธรต้องปัดก่อนเลยครับโอ้โห ลูกเตะมุมลูกนี้ครับก็มาลุ้นกันครับ เล่นสั้นอีกแล้วครับ พัฒนพงศ์สายปั่นโค้งเอาเสาแรกตรงนี้โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีตัวประกบครับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับ ปล่อยให้ยืนโล่งๆเลยครับ โอ้โหเสียประตูในช่วงทดเวลาครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนั้นครับนู่นแหละครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้านะครับเพราะว่าผู้เล่นของเจ้าบ้านนี่ลงไปกันแล้วครับนั่นแหละครับ เปิดดีด้วยทดแล้วก็พูดนั่นแหละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ ไม่น่าจะเสียครับแต่ว่าเอาละครับ โอ้ ครึ่งหลังมานี่ทางด้านของ ยโสธรนี่ปรับการยืนเลยครับโอ้เป็นหลังห้าครับ ภควัตวงศรีแก้วไหลต่อจังหวะนี้ไม่มีสัญญาณธงแล้วก็อย่ายิงลูกนี้โอ้ เรียบร้อยครับ นัชชนนท์ครับหมายเลข25ครับ นัชนนท์แสนชมพูครับยิงให้ ขอนแก่นมอดินแดงครับไล่ตีเสมอครับดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับไหลมาลูกนี้แม่มีหมายเลข77ห้อยอยู่ครับไม่ล้ำหน้าครับ ผู้ที่ทำประตูให้กับขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลพงศักดิ์เคาะสั้นๆธนาทิพย์ไหลช่องนี้โอ้พัสวัตดักได้ครับอารับย้อนคืนกลับมาบ้างพิพิธพล นิพิธพลให้สัชิพงศ์ เติมขึ้นมาพัสวัตไหลต่อให้กับบัญชามีภควัตแทงช่องนี้โอ้ย ว่าภควัตวงศรีแก้วครับจังหวะสปีดแล้วก็มันเอาละครับแก่บอลออกมาได้บอลมาอยู่ที่บัญชาซ้ายว่างๆอยู่เปิดข้ามไปแล้วให้กับทางด้านของ เจ้าเอิร์ธครับไหลมาช่องนี้เรียบร้อยครับโอ้ยภควัตวงศรีแก้วครับได้ง้างยิงครับแต่ว่าช้าเกินไปครับ โอ้โหทำกันขึ้นมาได้ดีแล้วครับจังหวะนี้ครับดูดิครับชุนากรไหลมาช่องนี้จับแล้วโอ้โหชาติเวชครับปนวัฒน์ช้าแล้วยังเอาตัวรอดมาได้ครับปนวัฒน์จ่ายลูกนี้โอ้จ่ายบอลพลาดครับเอาละครับ เดียบอาลีตัดได้จังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห พัฒนพงศ์ครับยิงเบาเกินไปหน่อยฮะ กิตตินนี่หลุดแล้วครับต่อว่าจังหวะนี้ต้องรีบยิงครับเพราะว่าโดนบีบเข้ามาอยู่2นะครับ เอาละครับได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับยกมาจังหวะนี้บอลไม่ถึงชุนากรได้ยิงไม่ได้โอ้โห ได้วอลเล่นะครับจังหวะนี้ ยังตรงกรอบครับ ผู้เล่นหมายเลข6ชาติเวชสิงโตออกผู้เล่นหมายเลข29นราชัยทองทัพเข้า ผู้เล่นหมายเลข37ดิออฟอารีออกผู้เล่นหมายเลข90เอาละครับวรินทร์ตัดได้สัสิพงศ์ เอาละเริ่มได้บุกเลยครับภัควัฒน์วงศรีแก้วภัควัฒน์ซ้าย พัสวัฒน์วิชัยวงศ์ได้สับไกลลูกนี้โอ้โห บอลไปฉลับตัวบล็อกนะครับ จิราวัฒน์นะครับตามมาบล็อกไว้ได้ทันครับ ได้ง้างยิงนะครับนี่ครับขวาได้สับเลยครับโอ้โห ได้ทุ่มธนยศ เปิดมาเสาแรกนะมงเชนลูกนี้โอ้โห โดนเหลี่ยมบางไปหน่อยครับณัชนนท์ครับเกือบทำประตูที่2ให้กับทีมแล้วก็ตัวเองเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเปิดเร็วมาของธนยศครับเสาแรก เช็ดเบาๆแบบซิงคูล่าครับโอ้โหโดนปิดช่องไว้หมด ปานวัฒน์ ย้อนคืนไปที่กิตตินอีกครั้งหนึ่งครับ กิตตินแทงมาช่องนี้ ภควัฒน์ไหลคืนกลับมาณัชนนท์ได้ยิงครับโอ้โหลูกนี้เบาเกินไปหน่อยครับ เล่นงานเจษฎาไม่ได้ครับปฏิกร ณัชนนท์โดนเกี่ยว สะกิดไว้นิดนึงครับฟาวครับจังหวะนี้ เป็นธนยศครับไปฟาวครับจังหวะแรก เปิดด้วยขวามาแล้วได้โชว์มงครับโอ้นราธรจังหวะนี้รับไม่อยู่ครับโอ้โห จังหวะแรกนี่เซฟได้แล้วนะครับ โอ้โหจังหวะสองนี่ไม่ไหวเลยครับ ทำประตูที่2ให้กับทีมเลยครับวิทยาบางวิเศษครับให้กับเจ้าตัวด้วยครับ ผู้ที่ทำประตูให้กับยโสธร FC ผู้เล่นหมายเลข4วิทยาบางวิเศษ พัสวัตแทงช่องนี้ก็ยังไม่หลุดครับ บอลมาเข้าทางของพัฒนพงศ์ หนุนขึ้นมาจังหวะนี้เอาสกัดพลาดครับบอลปฏิกรณ์ซ้ายสับลูกนี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับ พัสวัตไปเองครับเปิดมาเอาแล้วครับขวาภควัตบ้างแล้วจังหวะนี้เข้าซ้ายปั่นมาได้มงเช็ดต่อโอ้โหกิตตินครับ โดนบางไปหน่อยครับจังหวะนี้ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับต่อบอลขึ้นมาสวยแล้วภควัตปั่นจังหวะนี้โอ้โห กะจะให้มันเปลี่ยนทางแล้วครับแต่ว่าโดนบางไปหน่อยครับกิตตินหล่อจันอัด แล้วก็ผู้ตัดสินครับให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับยโสธร FC บุกมาเก็บ3แต้มได้เอาชนะขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับไป2-1ครับ การเหมาทำประตูคนเดียวของวิทยาบางวิเศษครับหมายเลข4นะครับ ส่วนเจ้าบ้านมาได้1ประตูปลอบใจจากณัชนนท์แสนชมพู ครับเวลาการถ่ายทอดสดนะครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับผมบรรลบหาลาภพร้อมทีมงาน KDC ฟุตบอลลีกก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอจบ เสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่แมตช์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ